ล้านห้ามาแล้วล้านห้า อ่าใช้เองขับเองนะคันนี้ล้านห้ามาแล้ว มาฟังเสียงเครื่อง ว่ารถพร้อมใช้แอร์เย็นภายในมันเป็นยังไงดูดิ มิตซู อ่าสีสันเป็นยังไงครับเออนี่บอกเลยว่าขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็วิ่งงานอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่ารถวิ่งงานปกติทรงก็มาตรฐานนะฮะยูโรแปดตัวถังมีแสงมันโป่งแสงสีภายในเดี๋ยวรอลูกค้าลงเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงแอร์เย็นมากแอร์เย็นมากนี่ฮะโอ้โหนี่เครื่องเสียงนะเครื่องเสียงตัวนี้นะ ครับผมไม่เป็นไร นี่โอ้โห เฮ้ยซื้อเองเลยไหมเนี่ยดีไหมเนี่ยเบาะดูดิ อุ้ย อุ้ยเบาะดีเหรอพ่อ นะ หรือยังไงที่จะซื้อคันนี้ไม่ต้องเอารถตัวเองไปทำละ ดูดิ ซื้อเลยไหมอ่ะ โห ไปดูหลังสุด ไปดูหลังสุด หลังสุดเป็นอย่างนี้นะโอ้โห โหดีมาก ชั้นล่างไม่ต้องคุยดูแค่ชั้นบนนี่แหละผ่านละ นะฮะ โอ้ นี่มีถุงแบบนี้ถุงขยะให้มีถุงขยะให้ทุกเบาะเพื่อที่จะลูกค้าจะได้ไม่ต้องทิ้งลงพื้นที่ชาร์จแบต ยู เอส บี ครบนะ โอเค อ่ะพาพ่อมาดูละเดี๋ยวตอนเย็นไปบางเงินสดเลยละกันล้านห้านะใครอยากได้ติดต่อเสี่ยตองได้เลย